สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับช่องวันว่าง Channel กับบรรยากาศแดดลมลมตกครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ได้สังเกตเห็นนะครับพื้นที่ว่างบริเวณนี้ครับผมเป็น ร่องตรงกลางสวนครับ เป็นคูคันที่ ผมก็ได้เคยเอา ต้นน้อยหน่ามาปลูกไว้แล้วนะครับสองต้นซึ่งมันก็ยังเหลือพื้นที่ว่างนะครับ ที่จะสามารถปลูกอย่างอื่นได้อีกอยู่นะครับผม ก็มาเบิ่งก่อนครับว่า จะเอาหยังมาลงครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เพาะกล้า พริกช่อจีนไว้นะครับประมาณ แปดเก้า ต้นนะครับที่เหลือยังบ่ทันลงปลูกแล้วก็มีต้นน้อยหน่าอีกสองต้นครับ ซึ่งก็เป็นน้อยหน่าพันธุ์หนังนะครับที่คุณแม่มักรับประทานครับแล้วก็จะมีมะละกอฮอลแลนด์ครับผม บางส่วนที่แยกออกมานะครับพร้อมที่จะลงปลูกแล้วครับ ครับผมตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะครับสำหรับพริกและก็ มะละกอนะครับ แล้วก็น้อยหน่าที่คุณแม่ชอบกินครับผมปลูกเสร็จแล้วครับผม กะรอเบิ่งครับผมว่าจะรอดบ่นะครับ ปลูกหลายๆอย่างผสมผสานกันไปครับผมบ่ให้พื้นที่ว่างนะครับใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า เวลาเรารดน้ำต้นไม้นะครับก็จะได้บ่สูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ครับผม ก็จะได้รดทั้งผักหวานป่าแล้วก็พริกมะละกอของเรานำนะครับนะครับปลูกใกล้ๆกันแบบนี้ไปเลยครับผม พาเบิ่งบรรยากาศสวนยามแลงครับ ครับ ต้นพริกตัวนี้จะเป็นพริกช่อจีนครับผม พริกช่อจีนน้อยหน่านะน้อยหน่า พื้นบ้านเรานี่แหละครับ น้อยหน่าหนังบะเขียบหนังครับผม ส่วนโล่งๆตรงกลางนี่ก็ปล่อยไว้ก็พิจารณาอยู่ครับว่าจะเอาต้นหยังมาปลูกนะครับ อาจจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับปลูกสลับสับวางกันไปครับ ครับต้นนี้สภาพสมบูรณ์เลยครับต้นน้อยหน่า ครับมาอัปเดตต้นอินทผลัมนะครับ หรือต้นสละนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มบ่มั่นใจว่าเป็นต้นสละหรือต้นอินทผลัมครับที่ผมปลูกไปก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วครับผม ที่ถุง ถุงเพาะเขาแตกนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ถือว่ายัง สภาพยังใช้ได้อยู่นะครับยังบ่ทันแห้งบ่ทันเหี่ยวเฉา ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับก็ใส่เป็นสแลมแล้วก็ตะกร้าเก่า เอามาบังแสงให้เขาไว้ก่อนครับผม แต่ก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับที่ลักษณะไม่เหมือนต้นนี้นะครับอาจจะเป็นต้นอินทผลัมนะครับผมอีกต้นหนึ่งที่ยังบ่ทันเอามาปลูกเพราะว่าต้นกล้ายังน้อยอยู่ ถ้าต้นนี้เป็นสละนะครับอีกต้นก็จะเป็นอินทผลัมครับผม ครับ ส่วนลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ ก็ถือว่าติดแล้วนะครับ ผ่านไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับ สภาพต้นก็ยังเขียวอยู่ครับผม ก็ถือว่าติดแล้วนะครับ ก็มีปลูกต้นบักฮุงแซมไปนำนะครับผม บริเวณนี้ก็จะหาต้นต้นไม้มาปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆครับผม เป็นพืชผักสวนครัวครับผม อาจจะเป็นพริก มะเขือต่างๆครับผม ปลูกไว้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากเพียงเท่านี้ครับผม เป็นแรงบันดาลใจในการปลูกให้กับทุกคนครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับผม สวัสดีครับ